แม้ว่ารพสต.บ้านหินฮาวนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 83 แห่งจะถ่ายโอนภารกิจนะคะ จากเดิมสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมาอยู่ที่อบจ.ค่ะ แต่พบว่าที่นี่ยังมีบุคลากรบางส่วนนะคะ ที่ไม่ยอมถ่ายโอนค่ะ เพราะว่าเบื้องต้นเชื่อว่าอาจจะไม่ได้มีความมั่นคงในเรื่องของวิชาชีพ แล้วก็ยังไม่มีใครที่จะรับรองในเรื่องของใบวิชาชีพที่ประกอบที่สังกัดอบจ.ค่ะ
ในส่วนของบุคลากรตอนแรกนี่คือต้องเข้าใจว่าบุคลากรที่ไม่ถ่ายโอนก็คือน้องที่เคยปฏิบัติงานอยู่ที่เดิม
อืม
เพียงแค่บางคำสั่งที่ผู้ช่วยราชการนี่น้องข้าราชการช่วยราชการไม่สามารถมีลงในคำสั่งได้แต่งานเดิมที่เขาเคยทำพี่ยังให้เขาทำหน้าที่เหมือนเดิม
อืม อืม
แต่คนเซ็นลายเซ็นอาจจะเป็นข้าราชการที่ถ่ายโอนเฉยๆเพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่การมอบหมายงานน้องๆที่อยู่ที่เขาไม่ได้ถ่ายโอนก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
สิทธิประโยชน์ ค่าตอบแทนต่างๆน้องเขาก็ยังได้เหมือนเดิมค่ะ
อืมค่ะแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาว่าเอ๊ะสวมหมวกคนละใบคนละสีแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะสั่งการได้ มีปัญหาในการจัดการภายในองค์กรไหม
ในส่วนของเรื่องการบริหารจัดการกับการสั่งการเขาได้มอบอำนาจมาให้ผอ.รพ.สต.เป็นคนมอบหมายบทบาทหน้าที่
อืม อืม
ในส่วนของข้าราชการถ่ายข้าราชการช่วยราชการแล้วตามกฎหมาย
อืม อืม
เราจะเป็นคนที่ประเมินผลการปฏิบัติงาน
ค่ะ
ส่งไปที่ต้นสังกัดของเขาก็คือสำนักงานสาธารณสุขอำเภอค่ะ
อา ค่ะ
ซึ่งในส่วนของตัวชี้วัดต่างๆก็จะมีการมอบหมายตามบทบาทแล้วก็ภาระงานเดิมของเขา
อืม
เพียงแค่ในตัวชี้วัดตัวนั้นเขาปฏิบัติงานแล้วมีผลสัมฤทธิ์ยังไงบ้างเราก็ ทำแบบประเมินแล้วส่งไปตามรอบการประเมินทุก6เดือนอยู่แล้วเหมือนเดิม
นอกจากในเรื่องของบุคลากรบางส่วนที่ไม่ยอมถ่ายโอนในช่วงแรกนะคะในเรื่องของ การให้บริการทันตกรรมก็เหมือนกันค่ะรพสตที่นี่นะคะ มีเครื่องมือทันตกรรมนะคะพร้อมให้บริการค่ะแต่เนื่องจากว่าขณะนี้กฎหมายยังไม่รองรับนะคะซึ่ง ทันตแพทย์นะคะจะต้องมีใบวิชาชีพรับรองค่ะ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าถ้าสังกัดรพสตยังไม่มีกฎหมายรองรับทันตบริการ ทำให้ห้องทันตกรรมที่นี่นะคะ ต้องปิดให้บริการค่ะ ทันตแพทย์นะคะที่เคยสังกัดกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่าตอนนี้มาสังกัดอบจ.ก็ต้องปรับบทบาทหน้าที่นะคะจากเดิมที่มีการอุดฟันถอนฟันนะคะตอนนี้ก็ต้องมาเน้นในเรื่องของการให้คำแนะนำแล้วก็ตรวจสุขภาพช่องปากค่ะถ้าจะต้องส่งเคสต่อนะคะจะต้องส่งไปที่ทางโรงพยาบาลประจำอำเภอหรือว่าโรงพยาบาลประจำจังหวัดค่ะ